มีหลายที่
เพราะมันมีหลายที่ครับมันจะวนเวียนกันไปครับ เราจะรู้ว่าเราจะจัดตรงไหนที่สอง
ไม่มีอ่ะก็เดี๋ยวตามจังหวัดใส่ไหนก็ไป
เราก็ไปนะ
แล้วลุงท่านไปอยู่ไหนอย่างเงี้ย
ชวนอะไร
ป่า ลุงสัญชัย
ใช่
อยู่ที่เดิมครับบ้านโพครับ
อ๋อเขตบ้านโพเขาจะไปเอาตัวเข้ามาไม่ได้ผมชอบแกเป็นการส่วนตัว
อยู่ที่
ผมชอบ ทีนี้แกอยู่บ้านโพเชิญครับ
เดือนธันวาคมอันนี้ก็เป็นครบรอบพอดีนะคะ มีท่านใดจะเพิ่มบ้างไหมคะ กิจกรรมอะค่ะ ถ้าไม่มีเราจะผ่านไปที่ระเบียบวาระที่5เรื่องอื่นนะคะเรียนเชิญท่านประธานเลยค่ะ
มีมั่งดิช่วยคุยเวลาพอแล้ว ครับขอบคุณมากครับ ทีนี้ ระเบียบวาระที่5งานสนับสนุนกองทุนสภาวัฒนธรรม อำเภอเมือง ไปเรื่องอะไรดีเรื่องอะไรก่อน คุณจรหมด สนับสนุนไปแล้วก็ต้องรออีกปีนึง เนาะ และเรื่องเสื้อ เลยเหรอ เสื้อหรือหน้าที่ก่อน
ขออนุญาตท่านประธานนะคะ ข้อที่1งานสนับสนุนกองทุนสภาซึ่งตอนแรกมันเป็นบทบาทของจัดหาทุนเนาะแต่ว่าจะรับผิดชอบให้นะคะจะทำเรื่องเสนอพมจ.ให้เพราะว่าตอนนี้ ทำไว้แล้วคาไว้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วแต่เหลือแผนงานโครงการซึ่งเราจะต้องลงไปให้ชัดเจนให้กับทางพมจ.เขาอันนี้เดี๋ยวรับปากว่าจะทำให้เพราะว่าท่านประธานมอบหมายภารกิจมาแล้วว่าอยู่ฝ่ายวิชาการดูแลควบคุมเป็นนะคะเป็นรองประธานฝ่ายวิชาการเดี๋ยวก็จะดูส่วนนี้ให้แล้วก็ ตั้งแต่ต้นจนจบเสนอพมจ.เลยนะคะแล้วปีหน้าเราก็เขียนของงบเดี๋ยวอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะดูแลให้นะคะว่าเราจะเอาโครงการอะไรลงเพราะว่าเกี่ยวกับผู้สูงอายุว่าเราก็ต้องมาคุยกันว่าโครงการที่เราจะลงในปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรดี อบรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะคุยกับทางพมจ.ให้ส่วนหัวข้อที่2เชิญท่านประธานค่ะ
งั้นเดี๋ยวข้อหนึ่งจะเสริมนิดนึงคือว่าในเรื่องของงบประมาณที่เราจะเอามา บูรณาการในพื้นที่ของเราครับเดี๋ยวทางผมส่วนหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของกองทุนส่งเสริม ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับคือที่เขาให้เขียนของงบประมาณตรงนั้นนะเพราะเราเป็น ในนามของนิติบุคคลเป็นองค์กรมหาชนไม่ใช่องค์กร อะไรภาคประชาชนภาค ผมมันน่าจะเขียนเข้าไปได้เพราะว่าเดี๋ยวประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะเขาจะเปิดให้เขียนขอเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยกับทางประธานแล้วก็ทาง รองประธานในการที่จะ ใส่กิจกรรมแล้วเพื่อขอทุนจากกระทรวง อีกทีนึงครับ อันนี้คือไอ้ข้อหนึ่งนะครับอันนี้เพราะว่าเราจะได้งบประมาณมาสนับสนุนเพราะงบประมาณ1 ปีนะครับในการใช้ในพื้นที่ได้นะครับ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านประธานไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วนะคะ จากการปรึกษาหารือคุยกันนอกรอบวันนั้นนะคะก็คุยกับท่านประธานว่า เราควรจะมีเป้าหมายรับผิดชอบของเลขาแต่ละคนให้ชัดเจนคือท่านประธานเนี่ย cover หมดแล้ว ทุกงานทุกภารกิจท่านประธานต้องรู้แต่ว่ารองประธานแต่ละฝ่ายเราควรจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่ชัดเจนนะคะอย่างสรมนนะคะเป็นรองคนที่หนึ่งก็จะดูแลเรื่องวิชาการทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยรับปากพี่นภาแล้วแล้วก็รับปากรองเลขาแล้วว่า ในปีแรกๆเนี่ยจะไม่ทิ้งไปไหนคือจะช่วยเพราะว่ามันเป็นระเบียบการเงินมันเบิกจ่ายมันต้องตามระเบียบนะคะว่าตัวเนี้ยเราจะช่วยอยู่นะคะแล้วก็งานที่เป็นเอกสารทางวิชาการอันเนี้ยก็คือจะช่วยท่านประธานแล้วก็เลขาให้ควบคู่กันไปไม่ว่าจะของบจากไหนก็ตามแล้วก็จะช่วยจะประสานกับอาจารย์เตี๋ยวส่วนท่านรองคนที่สองอาจารย์เตี๋ยวพูดมาเมื่อกี้ดีเลยค่ะอาจารย์เตี๋ยวจะดูแลเรื่องจัดหาทุนทั้งหมดดูแลเรื่องทุน ควบคู่กับภารกิจของที่แต่งตั้งไว้ว่าพี่สมชายหรือใครที่ทำเรื่องทุนแต่ว่าก็คือจะไม่ทิ้งอาจารย์เตี๋ยวคือจะช่วยกันและท่านประธานก็ไม่ทิ้งไปไหนก็คือจะช่วยกันนะคะว่าตรงไหนเราจะมีทุนในการดำเนินงานได้เนี่ยเราจะช่วยกันส่วนท่านที่สามคุณมัทุรสจะดูแลเรื่องจิปาถะเหมือนเป็นแม่บ้านทั้งหมดนะคะเชิญคนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะงานเลขาซ้อนเลขาอีกทีหนึ่งนะคะคือเชิญทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานทุกงานที่ขึ้นในแผนคุณมัทุรส จะทำควบคู่กับเลขานะคะและการขึ้นข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะ ควบคู่กันไปคือประสานพูดจาเพราะๆกับฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะพูดจาเพราะๆนะคะให้ลง TikTok ให้ลง Facebook นะคะและให้ลงทุกอย่างนะคะ ที่งานเราขับเคลื่อนไปเพราะว่า เวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ทำงานพระเจ้าตากสินถ้าเราไปลงอีก3วันไม่มีประโยชน์แล้วค่ะงานนั้นจะคือ drop ไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งที่คุณมัทุรสลงแล้วในเฟซในไลน์อะไรก็ตาม พี่สรมนก็จะลงคอปไปรายงานให้กระทรวงวัฒนธรรมทราบวัฒนธรรมก็กระทรวงวัฒนธรรมก็จะคือทราบความเคลื่อนไหวของเราว่าเราทำอะไรไปแล้วและในการขอทุนกระทรวงนะคะมันมีเหตุผลว่าเราขอทุนกระทรวงเนี่ยสภาวัฒนธรรมอำเภอฉะเชิงเทราเนี่ยนะมีการขับเคลื่อนในการเราเขียนขอทุนไปเราก็จะได้งบสนับสนุนจากกระทรวงง่ายขึ้นเขาก็จะเห็นความสำคัญตัวนี้เพราะว่าทุกงานที่ผ่านมาช่วงเดือนหนึ่งอันเนี้ยลงทุกครั้งไปให้กระทรวงรับทราบนะคะแล้วก็ ปลัดกระทรวงเราก็คืออธิบดีกรมส่งเสริมเรานะคะเราก็จะรับทราบเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณมัทุรสไว้ด้วยแล้วก็ฝากเลขาไว้ด้วยว่าเวลาลงข่าวอะไรเนี่ย ถ้าเราช้าไปมันจะไม่ทันละเราต้องลงวันต่อวันให้เสร็จสิ้นและอย่าง พี่อ้อยเนี่ยนะคะพี่อ้อยพี่โด่งนะคะอันนี้เขาก็คือจะช่วยใน TikTok บ้างรายงานความคืบหน้าเพราะฉะนั้นสภาเมืองเนี่ยก็คือ จะบูม จะมีเสียงกระบอกเสียงคนจะรู้จักมากขึ้น จากที่เราหลับไปนะคะ คนก็จะรู้จักมากขึ้นนะคะ ว่าไอสภานี่มันเคลื่อนไหวไอสภาอื่นๆใน70กว่าจังหวัดเนี่ยก็จะรู้จักไอสภา จังหวัดฉะเชิงเทราที่มันมีงานตลอดเนอะมันทำอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะมีข่าวตลอด และทาง Facebook ก็อยากให้ลองคุยกันว่าขอเป็นเฟซของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมือง ถ้าเป็นรายส่วนตัวเนี้ยเขาก็จะไม่รู้จักนะคะ ก็ลองปรึกษากัน แล้วก็ตั้งเฟซของสภานะคะ อย่างที่สภาจังหวัดเขาทำนะคะ ว่าเขาเป็นเพจของสภาวัฒนธรรมจังหวัดเลยนะคะ ก็ฝากคุณมัทุรสไว้ อันนี้แม่บ้านนะคะ จิปาถะเก็บทั้งหมดเลย เก็บทั้งหมดเลย รวมกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ฝ่ายปฏิคมก็คือ คนใหม่ปีนี้เราจะไม่เหนื่อยเนาะ ปฏิคมแล้วก็ให้เขาไปเลย เขามีหน้าที่จัดหาอาหารเครื่องดื่ม เขาก็รับผิดชอบไปเลย บริหารจัดการเขาไปเลย เขาจะไปซื้ออะไรแล้วแต่ เขาจะไปซื้อนั่นก็เรื่องของเขา ให้เขาบริหารจัดการวันนี้ขอชมนะคะ ขอชมนะคะ ดีมากเลยนะคะ ดีมากเลยนะคะ เราไม่ต้องพูด เราโตๆกันแล้วเนอะ แล้วเราก็ช่วยๆกันนะคะ เวลาเรากินเสร็จเราเก็บขยะ มันก็จะเรียบร้อย แล้วเราก็จะใช้ที่ของเขาได้อย่างมีความสุขนะคะ
เยี่ยม ปฏิคมเยี่ยม
ต่อท่านประธานเลยค่ะ